สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่ครับหลังจากที่รายงานสถานที่ไปเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ตั้งเวทีเตรียมเวทีเราได้ตอนนี้ประมาณสัก 20-30% เองครับตรงนี้ พี่น้องเนาะ ผมมาเจอใครไม่รู้ครับพี่น้องผมนึกว่าใครมายืนด้อมๆมองๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่อนุชาเนาะ
ครับ
ถ้าพูดง่ายคือคนดูแลแล้วกันดูแลสถาน
ประมาณนั้นประมาณ
ดูแลประมาณเนี้ย
ครับ
เอาผมเท้าความนิดนึงครับตรงนี้ปกติเป็นป่ากระถินรกเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เพราะเจ้าของที่เขาไม่ได้ว่าจะให้ใครเข้ามาทำธุรกิจได้
รก ครับผม
เพียงแต่เนี่ยเป็นครั้งแรกครั้งแรกจริง ๆ เลยที่ว่ามีดนตรีเข้ามา
อ้าว พี่อนุชาผมขนลุกเลยเนี่ย
อ่ะเรื่องจริงครับเรื่องจริงอันนี้
เคยมีว่าหลายๆเจ้ามาเคยมาติดต่
มาขอติดต่อมีครับ
อใช่ไหม
แต่เจ้าของบอกไม่อย่างเดียวเลย
อ้าว
ครับ ว่าอย่างเดียวคือไม่สนใจเรื่องการจะเอาอะไรเข้ามาในนี้
อ๋อ
เนี่ยเขาบอกว่ากลัวมีปัญหา
โน่นนี่นั่นเนาะ
ใช่ใช่เขาก็กลัวมีปัญหา
แสดงว่าที่ปรับคือปรับใหม่ๆปรับได้ประมาณกี่วันแล้วครับเนี่ย
ปรับได้เมื่อวาน
ฮะ
2 วันแล้วครับ
คือปรับสถานที่คือใส่เวทีหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์โดยตรง
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องเลย
ฟ้าที่เราอีสานภาษาอีสานมันคือโพดโพสุดยอดแล้ว
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเขาไม่เคยให้ใครมาลง
แล้ว รบกวนพี่อนุชานี่ครับ
ครับครับ
แสดงว่าที่นี่ไม่เคยมีพูดง่ายคือไม่เคยมีวงหมอลำเลย
ไม่เคยมีเลยแม้แต่วงอะไรก็ไม่เคยมีเพราะเจ้าของเขาไม่เอา
ป๊าด
ก็ยังว่าเอ๊ะโดนใจได้ยังไงให้มาลงเป็นวงแรกวงแรกจริงๆนะครับในที่ตรงนี้ก็ลองถามน้องร้านค้าดูที่นี่คือวงแรกเลยที่มาลงได้
โอ้พี่น้อง ผมพี่ราชาเชิญนี้ก่อนครับนึงผมขนลุกจริงๆนะเนี่ย
ครับ เรื่องจริงเรื่องจริงครับ ว่า
อ๋อคือหมายความว่าแต่ก่อนนี้ก็มีแบบว่ามาติดต่อติดอะไรอยู่
มีครับมี
ครับผม
มาติดต่อแต่เจ้าของเขาบอกว่าไม่รับไม่เอาเพราะว่าเขาว่ากลัวมีปัญหา
ครับผม
ก็พอดีว่าเฮียจี๊ดมาติดต่อก็โทรคุยมาทางผม
ประมาณนึงว่า
ก็บอกว่าอยากได้สถานที่นี้เพื่อจัดหมอลำ
จะ
ผมก็เลยไม่แน่ใจก็เลยคุยไปทางเจ้าของ
ทางเจ้าของเนาะ
ใช่เจ้าของเขาบอกอ่ะให้เราอ่ะตัดสินใจเอา
แล้วพี่อนุชาว่าไง
ผมก็เห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะดีนะเพราะหมอลำนี่ก็ดังอยู่ก็ได้ยินชื่อเสียงอยู่ก็เลยว่าข้าเคยได้ยินก็เล้ยว่า
เคยได้ยิน โอ
แล้วดันเจ้าของก็บอกน่าจะลองนะเขาก็เลยบอกตามใจเราเราก็เลยตกลงกับพี่เจปรับเลยครับพอเขามาจัดการเองตกอีกวันคนจัดพื้นที่มาลงเอาแทรกเตอร์มาลงเลย
ปรับเลยเหรอครับเนี่ยพอปั๊บ ครับ ป๊าด
ก็ยังไม่นั่นดีพอเพราะมันเป็นครั้งแรกครับ
คือ ครับ ครับผม
แล้วก็
จะพูด เท้าความให้พี่อนุชาฟังนิดนึงนะครับ วงหมอลำคือเป็นวงน้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้คือสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นหมอลำวงใหม่เพิ่งก่อตั้ง
ครับ
แล้วพวกผมเพิ่งออกงานได้ประมาณ10 วัน
แต่ผมดูในคลิปนั่นในที่ดูผมก็ตามอยู่นะ
ครับโอ้
ก็ เห็นอยู่โอ้ก็มีคนดูคนชมเยอะเหมือนกันก็ยังบอกว่าเอามานำเสนอให้คนระยอง
ครับผม
หรือตัวพี่น้องที่อีสานมาดูก็น่าจะดีครับ
ครับ พี่อนุชาไม่ใช่คนอีสานใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็นคนระยองเลย
ไม่ใช่ครับ
เอาเป็นว่าไม่ถามแล้วกันเอาเป็นว่าไม่ใช่คนอีสานแล้วกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แต่ก็มีความคิดว่าเฮ้ยก็ดีนะมีหมอลำมาอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็รู้น่าจะดีอ่ะเพราะว่าพี่น้องชาวอีสานก็มาอยู่ที่นี่เยอะ
เอาละครับ
แรงงานเยอะเยอะมากนะครับ
ครับผมครับผม
คนพื้นที่ยังไม่เท่าไหร่เลย คนอีสานมาทำงานที่นี่เยอะมากเลยระยองอะครับ
โอ
เนี่ยอย่างอุตสาหกรรมก็อยู่ใกล้ๆเห็นปตทอะไรก็อยู่ตรงนี้ก็โอเคครับ
้ ครับใช่ ครับผม
เมื่อกี้ก็ยังมีมาถามเลยเขาขายบัตรหรือยัง
ว่า อ้าว
จริงๆครับเมื่อกี้มาใจมาถามขายบัตรโอ้ผมบอกยังไม่รู้เลยน่าจะเย็นๆใช่น่าจะเป็นเย็นๆเลยแหละ
โอ้ ยังไม่รู้เนาะ คือเราแค่ดูแลสถานที่ให้
ใช่ครับใช่ครับแค่ดูแค่สถานที่เฉย
แสดงว่า ต้องขอบคุณเจ้าของพื้นเจ้าของที่แล้วก็ ต้องขอบคุณพี่อนุชาด้วยถ้าพี่อนุชาตัดสินใจว่าไม่เอาก็คือเขาก็ไม่โอเคก็ไม่มีแบบนี้
ก็ไม่มีเขา ไม่ได้เดือดร้อนจริงๆครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่าก็ไม่มีก็คือไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยผมก็ว่าเอ้ย
ครับผม
มันมีวงใหญ่ๆมาสักวางสักครั้งหนึ่งผมว่าก็ดี
ครับผม ครับ
ดีเหมือนกันเพื่อจะได้รู้ว่า คนทำงานที่นี่เยอะนะเขาก็ต้องการ
ครับ ครับ
ความบันเทิง
ครับ
ก็เลยว่าก็โอเคอยู่ ผมก็อยากให้ประสบความสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นคนเช่าพื้นที่
สาธุ คนจัดคนผู้จัดคนเช่าพื้นที่เนาะแล้ว
คน ดนตรีอะไรเนี่ยคนดูอยากให้ประสบความสำเร็จครับอยากเป็นไม่อยากให้ผิดหวังอยากให้สมหวังกันทุกคนเลย
ครับ สาธุ สาธุ ผมว่าคลิปนี้ถ้าเจ้าของวงผมนะได้ยินได้เห็นแล้วก็ถ้าผู้จัดมาได้ยินแบบนี้คงชื่นใจแบบว่าอย่างน้อยก็คือ ผู้ดูแลก็ยังแบบเฮ้ยเขายังมองว่าเฮ้ย เนาะให้ความบันเทิงเฮ้ยลองดูสักครั้งที่เจ้าแรกลองดู
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ฮะ ก็ถือว่าคนมาเช่าพื้นที่เขาก็ดีนะครับพอพูดปุ๊บเขาเอารถแทรกเตอร์ลงเลย
ครับ แสดงว่าเพิ่งลุยสดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็นี่รู้เนี่ย
อ๋อเสร็จ
ไม่ได้ว่าดูพื้นที่ได้เลยเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเป็นกิ่งต้นไม้อย่างนี้เนาะโอ
ใช่ใช่
้
สูงนะต้นไม้สูงมากสองฝั่งเนี่ยฝั่งนี้ด้วย
ครับปาด
เพื่อให้จอดรถอะไรเขาก็ทำ
แสดงว่าเขาคนผู้มาจัดก็หมายความว่า เต็มที่ลงทุนตรงนี้เต็มที่เลย
ใช่ครับ
ปาด
หมดไปเฉพาะดันนี่ประมาณ40,000แล้วเนี่ย
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงนะครับ40,000เลยเนี่ย
โอ้ 4-5 หมื่นละ
แค่เอารถไถมากับรถแมคโครตัวเล็ก
ครับ ปาด
ไม่ทันใจ
ครับ
เอาดีสี่เลยแทรกเตอร์เลยมาทำเนี่ย
ปาด
ไม่งั้นไม่ได้ไม่เสร็จหรอกเนี่ย เอาดีสี่มาลงเลยอะคนจัดเขาก็ใจถึงเหมือนกัน
ผมขนลุกเลยจริงๆ
อ่ะจริงๆคนจัดเดี๋ยวเจอแกก็โอ้โหใจถึง
โอ้ เอาพี่น้องถือว่านี่ถือว่าเป็นครั้งแรกพี่น้อง วงแรกจริงและสาวน้อย ลำเพลินโชว์เราก็เป็นครั้งแรกเพิ่งเปิดวงมาเหมือนกันแล้วมาโชว์หมอลำสถานที่ที่นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ ก็
ไม่เคยมีจริงๆ
ครับก็อยากให้เต็มที่ เพื่อฝากผลงานไว้ที่นี่ไว้เนาะ
ครับ
มาเที่ยวหลังก็คนงานของเราพวกพนักงานก็จะได้มาดู
เนาะ ถ้ามันโอเคเนาะถ้ามันแบบ
ครับ ผมว่าถ้าไม่มีอุปสรรคเรื่องฝน
ถ้าไม่มีอะไร สาธุ
น่าจะไปได้ดีมากเลยแหละอันจริงๆครับเพราะคนพื้นที่ไม่เท่าไหร่
ครับ
คนทำงานอ่ะจะเป็นคนอีสานซะเยอะครับ
ครับ ครับ โอ้สาธุ ขอบยังไงก็ขอบคุณพี่อนุชาและกันที่มาให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วก็
ครับ
วงใหม่ของพวกผมเนี่ยรู้สึก ภูมิใจรู้สึกได้รับเกียรติอย่างมากจริงๆที่แบบว่ามาเปิดซิงที่นี่เลย
ก็อยากขอบคุณเจ้าของที่เขาด้วยแหละว่าเขา
ครับผมใช่ผมต้องขอบคุณเจ้าของที่จริงๆผม
เจ้าของที่เขาให้โอกาส เหมือนให้โอกาสจริงๆนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยให้ใคร
ครับ
ไม่เคยมีมาขอเช่า เพื่อจะเปิดตลาดนัด
โน่นนี่นั่น
7 วันไม่เอา
ไม่มี
ไม่เอาไม่เอาอย่างเดียว
ไม่เอาด้วย
ไม่เอาอย่างเดียว จริงๆไม่เอาเลย ไม่งั้นก็เปิดมาตั้งนานนะครับมีมาขอ ผมคุยกับเขาเขาก็บอกไม่เอาอะอย่ายุ่งไม่เอา
ครับ โอ้ย
แต่ถึงเนี่ยเจ้าแรกที่ว่ามา
ครับ
ก็ยินดีด้วยนะครับ ขอประสบความสำเร็จ
สาธุขอบคุณพี่อนุชานะครับที่ให้ข้อมูล
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุพี่น้องครับนี่ครับ ผมเนี่ยได้ยินแล้วผมทึ่งครับพี่น้องอึ้งมากเลยครับเนี่ย ที่ผมนั่นพี่น้องผมตื่นเต้นหรือพี่น้องนะถ้าพี่น้องมาอยู่กับผมพี่น้องสู้วะ ผมอนุญาตแล้วบอกเลยพี่น้องผมรู้สึก คือแบบว่า อ่ะอย่างพี่น้องอย่างนี้นะฮะ อย่างแล้วก็บ่อยากให้ข้อมูลอย่างไรเนาะแต่ก็ธรรมดา ถือว่าเขาเปิดซิ่งครั้งแรกมานี่พี่น้อง วงใดวงใดกะผู้ใดก็มาขอเช่าขอติดต่อสถานที่เราบ่เอาบ่เอาครับแต่ จักมีหยังโดนใจครับพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาถือว่าเป็นวงแรก เพราะ ที่นี่เพิ่นว่านี่เจ้าของผู้เพิ่นดูแลสถานที่นี่ ถือว่าเป็นหมอลำวงแรก
ที่มาลงนี่ได้
ครั้งแรกและที่เจ้าของที่ให้ลงบ่เคยมีวงอื่นมาขอติดต่อบ่เคยให้ลงบ่เอาป๊าดผมเลยบอกว่าสาธุ
แสดงว่าดวงเขาสมพงษ์กับเพิ่น
ดวงสมพงษ์มากเลย
สมพงษ์กับเพิ่นโอ้เป็นบุญวาสนาของเขา
สาธุฝนอย่าตกเด้อ
เขาจะได้ลงวงแรก
แม่นครับ เอาจังสี่เนาะฝนฟ้าอย่าลงซะขอส่งเขาลงอีสานซะเนาะให้มันแบบจังๆปังๆซะ
ครับให้เรียนแซ่บๆอย่างมือนะ
เนาะขอซะ
ขอซะขอซะให้เรียนแซ่บๆอย่างมือนะ
โอ้ยพี่น้องครับ สุดยอดหลีพี่น้องเอา <laughs> เออ ให้กำลังใจกันพี่น้องผมนี่ครับพี่น้องผม แม่นครั้งแรกวงแรกด้วย บอครับ ตลาดดงตลาดนัด ลำเพลินโชว์ ตลาดดงตลาดนัดมาขอเช่ามาแข่งกับบ่มีบ่เอาครับเจ้าของที่บอกอันนี้แหละครับเพิ่งปั๊บมือว่านนี่นี่
วงแรกของสาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่น
แต่มาลงนี่วงเงินเพิ่นมาขอลงเพิ่นก็บ่ให้ลง
แม่นแล้วครับสถานเพิ่นมาปั๊บเพิ่งปั๊บมือว่านเมื่อก่อนนี่
ครับโอ้ลงได้ฮอดเครื่องบินมันตัวนี้
ปั๊บเพื่อหมอลำโดยตรงเนี่ย
ลงได้ฮอดเครื่องบินสถานที่บางทีดี
<laughs>
ฝนก็มาฝนก็มาห้ำให้บ่ให้ง่ายเสีย
เออ
ทีแรกก็บ่ตกแล้วฝนก็เลย
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าจะพอใหม่ครับเบื้องแรกก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจทีมงานนะพี่น้องเนาะนี่ครับ ระหว่างเราติดตามพี่น้องเนาะ ครับ เอาผมก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเย็นนี้ครับพี่น้อง SPRS พี่น้องเนาะ ลงกันเนาะลงกัน ตรงข้ามกับโรงกันพี่น้อง ผมบ่มีหยังเว้าเลยล่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีให้พี่น้อง เอา เดี๋ยวเรียกให้กำลังใจกัน
อันนั้นมันของฟรีในห้องพ่อ
พ่อ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ข้อยอยากมาเว้าให้เจ้าฟัง
ว่า
เขาเป็นหมอลำวงแรก เปิดซิงอยู่นี่ และเจ้าของสถานที่ เจ้าของที่เพิ่นบ่เคยให้วงอื่น วงอื่นมาขอที่มา ตลาดนงตลาดนัดกับ
ของเฮาคือซิ่งเนี่ย
ฟัง ตลาดนงตลาดนัดมาติดต่อก็บ่เอา มื้อนี้จะมีหยังดลใจให้ เราว่าสาวน้อยลำเพลิน show ผู้ดูแลนี่ เราบอกว่าเราก็ติดตามอยู่ เราว่า เราอนุญาตก็เลยให้มาลงปั๊บที่เพิ่งมาปั๊บเมื่อวานนี่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
เนี่ย
เพื่อหมอลำสาวน้อยลำเพลิน show วงแรก ป๊าด ข่อยขนลุกเลยพี่น้อง ดีใจ ดีใจ สาธุ เอามาส่งเฮาลงอีสานฝนจะตกเด้อ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ